Confirm ออกมาแล้วนะครับสำหรับอัปเดตที่จะมาในเดือนธันวาคมของเกม Where Winds Meet จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวคลิปนี้สรุปสั้นๆให้ฟังกัน จากข้อมูลล่าสุดทาง Official ได้โพสต์ถึง roadmap ของเดือนธันวาพร้อมกับแปะรูปนี้มาครับ ถ้าดูจากวันที่อัปเดตแล้วใน week ที่ สอง ของเดือน ซึ่งจะตรงกับช่วงวันที่ สิบเอ็ด ธันวานี้จะมีอัปเดตเข้ามาในหลายๆส่วนเลยครับ เริ่มจากการเปิดเซิร์ฟเวอร์ global ของเวอร์ชัน mobile ที่จะเป็นข้อมูลเดียวกันกับที่เล่นบน พี ซี เนี่ยแหละครับ และยังสามารถเล่นกันแบบ cross platform กับผู้เล่นบน พี ซี มือถือและก็เครื่องเพลย์ได้อีกด้วย มาต่อกันที่ สาม อัปเดตหลักที่น่าสนใจ ประกอบด้วยเปิดพื้นที่ใหม่ Roaring Sand Zone เขตทรายคำราม ซึ่งจะเป็นพื้นที่สุดท้ายของแผนที่ที่อยู่ในโซนไคเฟิง ตามด้วยเปิดเนื้อเรื่องหลักใหม่อย่าง River Master ซึ่งตรงนี้จะเป็นบอสเนื้อเรื่องหลักครับ แล้วก็มีบอสใหม่อย่างเฟิงรูชื่อ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านออกถูกไหมนะฮะ โดยภาพรวมอัปเดตชุดนี้ที่จะเข้ามาในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ธันวา หลักๆก็จะเป็นการเพิ่มเนื้อเรื่องหลัก เพิ่มบอสใหม่ แล้วก็จะมีการเปิดแผนที่เพิ่ม โดยรวมก็จะมีอะไรให้เราทำแบบไปเดินเล่นไปสำรวจอีกเยอะแยะนั่นแหละครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมใหม่ สอง กิจกรรมที่จะมาพร้อมกันในวันที่ สิบเอ็ด ธันวา ซึ่งรายละเอียดและของรางวัลก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร แต่ที่แน่ๆจะมีการจำกัดเฉพาะช่วงเวลากิจกรรมแน่นอน อารมณ์แบบพลาดแล้วพลาดเลย เพราะว่ามันเขียนว่า limited time อะนะ และในช่วงวันเวลาใกล้ๆกันในวันที่ สิบสี่ ธันวา จะมีการเปิดสำนักใหม่อย่าง Velvet Shade ในส่วนของสำนักใหม่นี้ก็ต้องมาคอยจับตาดูกันว่าจะมีวิชาใหม่ๆเข้ามาพร้อมกันด้วยเลยหรือเปล่า และข้ามไปต่อในช่วงวีคที่ สาม และ สี่ ของเดือนธันวากับ Sword Trial ใหม่ ที่จะเป็นการจับคู่ระหว่างเซียนเต๋ากับมู่หลงหยวน และพาเหล่าจอมยุทธไปกำหมัดกันต่อกับฮีโร่รัมใหม่อย่างบอสเชิดสิงโตคู่กับมู่หลงหยวนอีกแล้ว และจบปีอย่างอลังการกับเทศกาลดอกไม้ไฟ ซึ่งตรงนี้จะออกมาเป็นกิจกรรมหรือจะมีของแจกอะไรหรือเปล่านั้น ก็ต้องไปรอลุ้นกันครับ และนี่คือทั้งหมดที่ทาง Official Confirm ออกมาแน่ๆแล้วสำหรับ roadmap ที่จะอัปเดตเข้ามาในช่วงเดือนธันวาคมนี้ แต่ก่อนไปผมเพิ่มในส่วนนี้ให้นิดนึงครับ ในส่วนของกาชาที่คิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างแน่ๆ ถ้านับดูจากวันเวลาที่นับถอยหลังตรงหน้าตู้ มันจะไปหมดตรงกันกับช่วงอัปเดตของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาพอดีพอดีครับ ก็มารอลุ้นกันครับว่าจะมีแฟชั่นอะไรใหม่อัปเดตเข้ามาในรอบนี้ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Battle Pass ที่นับเวลาถอยหลัง และก็จะไปหมดตรงกันกับช่วงเวลาประมาณวันที่ สิบสอง ธันวาคมแบบพอดิบพอดี เรียกได้ว่าในวีคที่ สอง ของเดือนธันวาน่าจะได้เห็นอัปเดตใหม่ของใหม่ๆ แฟชั่นใหม่ และก็อะไรอีกพรึบเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ไว้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเอามาบอกกันใหม่ เจอกันในคลิปหน้าครับ